โอ้ยากิน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
จับเยอะ พ่อจะ เกินไปไหม ดูดิพ่อยังขับไปหมดเลย โอ้ พ่อรู้จักการหน่อยได้ปะแรง อดทนรอให้มัน
ไม่กันนะ
พ่อหนูใส่น้ำนิดหน่อยนะให้มันละลายเร็วขึ้นหน่อย อร่อยอ่ะ
ก้อยนะ ก้อยพ่อมันน่ะ
จากคนรู้เลือกพ่อหน่อยเท่าไหร่ โอ้ โอเค นะก็ตรงนี้ ไอ้แท้
ของไปซุปหน่อย
ไปตรงนั้น
บอดเพื่อนเหรอ
ไปตรงนั้น
โอ้ ขับปาดดูดิปาดเลยนะ
ศัตรูกำลังชุบเพื่อน
ดูดิพ่อปาดมองไม่ไปหมด
ดูแล้วตรงซอกตรงก้อนมีเนื้ออีกป่ะ
ก็เย็น ใครอ่ะเมื่อกี้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โหลดอะ โหลด
ช่วยด้วย
เพราะนี่
มาแล้ว
ดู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 
ไปเดินโลกเราด้วย
อร่อย ดูนะพ่ออย่ากัด กัดยากนะกัดกินฟันนะ
哎，国家
ขอบคุณนะ
là gì? แต่กันนี้ตายกว่า
ของอยู่นี่
พ่อมีตัวนี้ก็ไม่บอกโอ้ย โอ้
ช่วยด้วย
chỉ cho toàn là
เยอะ
là tỷ này tỷ ạ.
พ่อดูดิ
ได้
ผมไม่รู้เลยว่าตัวนี้มันละลายแล้ว
แต่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กัด
มาแล้วแล้ว
ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย
ช่วยด้วย
มาเลยสิ
ตรงนี้โต้ตอบได้
ปอก็ขี้ไป ปอก็ขี้ ไปให้ข้าวไอ้เหี้ย
ใจอยู่
มันได้นะพ่อ
lại luôn.
โอ้
skill cooldown อยู่
โอ้อะไรหนูมันเยอะ
ไม่ได้
อย่าร้อนนะ
เขาว่าไปเคปะดูดิ จ๊ะ
ไก่จิกเด็กตาย
เขาว่าไปเคปะ
ขอไอซ์วอลหน่อย
เห็นหนังน้ำ
เละหมดเลยที่นอน
ไปเคปะก็
skill cooldown อยู่
ทำท่าอะไรน่าจะบ้า
โอ้ยโย โยเต็งเลยเต็งนะ
เกียตัวตาอัน
ชนหน่อย
แฟนเป็นผัวอะไรมา
หน่อย
จะเตา
ไก่หลอยอ่ะ เทียลิ
ตามี
ไก่
เขาชอบโทร
พวกกับปุ้งลิงหลบ